ราศีมังกรเดือนสิงหาคมนี้มีทั้งดาวอาทิตย์ดาวอังคาร ดาวพุธดาวศุกร์และดาวเกตย้าย จะส่งผลดีร้ายเหนื่อยมากน้อยแค่ไหนฟังคลิปให้จบมีคำตอบให้แน่นอนครับ สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับอาจารย์เกรทเทวาโหราเพื่อมวลชนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับและทาง Facebook นะครับนี่ครับแฟนเพจอาจารย์เกรทเทวาพยากรณ์กดถูกใจตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ต้อง ขอจุดพลุนะครับเพราะว่าช่องอาจารย์เกรทเทวานี้นะครับมีผู้ติดตามมากกว่า สองหมื่น คนแล้วครับขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับ และผมก็เลยมี กิจกรรมดีๆให้ร่วมสนุกนะครับดูดวงฟรีครับการเงินการงานและความรักครับ ส่วนกติกาจะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงท้ายคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ และที่สำคัญนะครับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับหรือยังไม่ได้กดนะครับแนะนำกดติดตามสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทั้ง Facebook YouTube ได้เลยนะครับ เพราะจะทำให้ไม่พลาดทุกการติดต่อครับและอาจารย์ก็จะอัปเดตดวงล่วงหน้ารายเดือนให้ทุกเดือนเลยครับ เอามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตครับวางแผนเพื่อความสุขความสำเร็จครับหรือมีปัญหาก็แก้ได้ก่อนครับมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามได้เลยนะครับสั่นกระดิ่งด้วยขอบคุณครับ แล้วท่านใดนะครับที่ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมก็จบจากอาจารย์ลักษณ์ฟันธงหรืออาจารย์ลักษณ์ราชสีห์นั่นเองครับก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากตรวจดวงครับ นึกถึงดวงนึกถึงอาจารย์เกตเทวาได้เลยครับแอดไลน์ข้างๆมาคุยกันได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูดวงคนราศีมังกรนะครับหรือคนเมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดอยู่ลัคนามังกรครับ ก็มาชม อี พี นี้ได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกกันนะครับว่าเทวดาประจำตัวครับคือเทวดาพระเสาร์ครับ ทรงเสือครับเห็นไหมครับขี่เสือนี่ถือว่ามีฤทธิ์เยอะนะครับมีบุญบารมีเพราะนั้น คนที่เกิดราศีมังกรนี่เป็นคนที่ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นคนที่โอ้โหเกียรติยศศักดิ์ศรีใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ แต่ดาวเสาร์ยังเป็นประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ด้วยนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเป็นคนที่เกิดมาเพื่อเป็นหัวหน้าได้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วลักษณะเห็นไหมครับองอาจเข้มแข็งดุดัน บางครั้งก็ดูน่ากลัวบ้างอะไรบ้างนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นคน ชาวราศีมังกรเนี่ยก็จะเป็นราศีที่จะต้อง อึดถึกทนนะครับตรงนี้ ดูอย่างเสือสิครับกว่าจะซุ่มจับเหยื่อนี่ต้องใช้เวลานานมากเลยนะครับ เพราะนั้นก็ส่งผลให้ตัวเราครับก็จะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดชัดเจนนะครับ แล้วเวลา รักใครนี่รักจริงเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับภาพสวยๆจากสถาบันพยากรศาสตร์นะครับตรงนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะครับดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ครับคือเลขเจ็ดครับ ตอนนี้โคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาอีกแล้วครับท่าน เพราะฉะนั้นก็จะคล้ายๆช่วง เรียกว่าช่วงต้นปีนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็อย่างที่ว่าแหละครับดาวประจำตัวเป็นวินาศและพักองศาครับก็จะมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่จะเหมือนว่าเราจะต้องกลับไปเคลียร์กลับไปสะสางทำให้เสร็จก่อนเพราะที่ผ่านมาเหมือนยังเสร็จไม่ดีครับยังไม่สวยงามก็ต้องกลับไปทำใหม่ อ่าไป renovate ใหม่ไปจัดระเบียบใหม่อีกนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาแบบ strong เลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ นะเพราะนั้นถ้ามีอะไรต้องไปกลับไปแก้ไขไปทำใหม่ทำได้เลยนะครับ และถ้ามีอารมณ์เบื่อเซ็งนอยเนี่ยก็บอกได้ว่าเป็นเรื่องปกติแต่ถ้ามาดูดวงมาฟังแล้วยังเป็นอีกอันนี้ผมว่าไม่ปกติแล้วนะเราต้องลุยแล้วนะครับเพราะว่าดวงชะตานี้บอกให้เราเดินหน้าได้เลยนะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากด้วยนะครับพยายาม จัดการ manage เคลียร์ set up อะไรใหม่อีกทีหนึ่งหรือจะมีการเปลี่ยนแปลง new normal อะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้แต่เป็นเดือนที่บอกได้เลยว่า ค่อนข้างเหนื่อย นะครับ เพราะดูแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่า มีดาวอยู่ในภพ อริ มรณะ วินาศโอ้ครบเลยครับเดือนนี้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเดือนที่ต้องสู้ครับ แต่ข้อดีคือคน ราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่อึดถึกทนเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเจอเรื่องหนักๆเจอ pressure มาอยู่แล้วอย่างตอนนี้ก็ต้องเจอ pressure อีกรอบหนึ่งโดนรับความอึดอัดติดขัดกดดันมีแน่นอนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เตรียมรับมือไว้ได้เลยนะครับทำใจรอไว้เลยแล้วเราจะสบายใจครับ ทีนี้เรามาดูการเงินกันบ้างครับดาวการเงินคือดาวราหูครับ และมีดาวศุกร์มาร่วมครับตั้งแต่วันที่สามสิงหาครับศุกร์กับราหูนี่คู่ลุ่มหลงเลยครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า น่าเศร้าก่อนเลยนะถ้าไม่ประหยัด ถ้ายังช้อปปิ้งตามอารมณ์ตามกิเลสตัณหาอยากมีอยากใคร่ได้อยากเป็นเนี่ยรับรองหมดกระเป๋าเกลี้ยงแน่นอนนะครับ แต่ถ้า เรามองดูแล้วว่ายังยับยั้งชั่งใจได้เดือนนี้เราจะผ่านได้ครับผม นะอันนี้เขาฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องการเงินเขาเรียกว่ายังอยู่ในมุมที่เป็นอริอะครับแล้วมีดาวศุกร์อีกโอ้โหมายั่วยวนจะเจออะไรที่มาหลอกล่อหรือถ้าเดือนนี้นะมีคนมาชวนทำธุรกิจโอ้จะรวยมีแชร์ ทำนู่นทำนี่โอ้โหเกมมันนี่เกมบอกเลย just say no นะครับเพราะถ้า say yes ไปแน่นอนจบเตรียมไปปปส ไปฟ้องร้องกับตำรวจได้เลยนะครับ เป็นเดือนที่ยังไม่ควรจะไปลงทุนอะไร มากมายนะครับตรงนี้ อันเรื่องเงินนี้ฝากไว้เลยนะครับรัดเข็มขัดด้วยการงานครับดาวการงานก็ดาวศุกร์อีกครับ ดาวศุกร์ย้ายวันที่สามสิงหาครับไปเป็นอริกับดวงชะตาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องเป็นงานที่ต้องบุกเบิกแก้ไขแก้ปัญหา ไม่ได้มาง่ายๆ แต่อยู่ร่วมกับดาวการเงินก็แปลว่าถ้าเราแก้ได้นี่เราก็ได้ตังค์อยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมาก แล้วไปเล็งกับดาวเสาร์อีกดาวตัวเราอีกโอ้โหเรียกว่างานนี่ดูแล้วจะมีอุปสรรคมีความขัดแย้งหรืออาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ต้อง ระมัดระวังรอบคอบในการทำงานอย่างยิ่งยวดนะครับตรงนี้ แต่ก็อย่างที่บอกครับแค่เดือนเดียวครับอดทนหน่อยครับเดี๋ยวก็จะผ่านไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้างานจะต้องมีปัญหามากขึ้นต้องใช้ เขาเรียกว่า นอกจากปัญญาแล้วเนี่ยต้องใช้กุศโลบายใช้ทริคใช้เล่ห์เหลี่ยมบางประการแล้วเนี่ยบางครั้งก็จะเป็นต้องใช้ก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วจะออกมาดีกว่าที่คาดคิดครับหรืออาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องการงานนะครับ แต่เรื่องที่ดีครับก็เห็นไหมครับดาวอังคารครับมาวันที่สิบสิงหาครับอันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ย อ่าเขาเรียกว่ามาจาก ภพลาภะด้วยนะครับไปอยู่ในเรือนพันธุครับแสดงว่าเนี่ย ถ้านึกไม่ออกติดขัดอะไรนะบอกที่บ้านครับพ่อแม่ ครอบครัวแฟมิลี่ญาติพี่น้อง ตรงนี้จะช่วยได้ครับ หรือบ้านรถที่มีอยู่เนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราผ่านเดือนที่ เขาเรียกว่าทรหดอดทนไปได้ครับตรงนี้ นะและดาวอังคารเนี่ยตั้งฉากกับตัวเราก็แบบว่าถ้าเรากล้าเราแข็งเราขยันเนี่ย เราก็จะผ่านจุดนี้ได้เช่นเดียวกัน โชคลาภเป็นดาวอังคารเป็นเกษตรแปลว่ามาจากความขยันของเรานั่นเองเห็นไหมคือหมายความว่าเราเจอเรื่องราวเยอะมากในเดือนนี้แต่เราก็ขยันเราก็ฝ่ามันไปอดทนก็ฝ่ากันไปได้ครับตรงนี้ และอีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วยก็คือดาวเกตครับวันที่สามสิงหาคมคือต้นเดือนเลยครับดาวเกตนำหน้าลัคนาแปลว่าเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุ้มครองเราได้เป็นอย่างดีเพราะนั้นถ้ามันไม่ไหวจริงๆไม่รู้จะไปพึ่งใครพึ่งศาสนาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพขอพรบนบานศาลกล่าวได้เลยครับตรงนี้มีทางที่จะช่วยได้และเน้นเรื่องการเงินด้วยเพราะอยู่ในเรือนการเงินครับ หรือจะเป็นพญานาคก็ได้พระเกศนี่หมายถึงพญานาคพระเสาร์ก็พระปางนาคปกหรือพระปู่ศรีสุทโธ หรือท่านพญานาคอนันตนาคราชอะไรพญานาคทุกหมู่เหล่าได้หมดเลยนะครับตรงนี้ นั่นก็ไปขอพรได้หรือจะไปวัดเจ้าอามก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พญานาคก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอยู่บางขุนนนท์นะครับตรงนี้ นะ แล้วเดี๋ยวดาวอาทิตย์ย้ายครับในวันที่สิบเจ็ดสิงหาครับอาทิตย์เป็นเกษตรในเรือนมรณะโอ้โหเรื่องนี้ ชัดมากครับเดือนนี้เดินทางทั้งเดือนครับ บอกได้เลย อ่าเดินทางไม่ได้ไปดีแล้วไปแก้ปัญหา ปัญหาระดับบิ๊กบิ๊กระดับใหญ่ๆระดับประเทศระดับ เอาเรียกว่าถ้าเทียบกับดวงเราก็คือปัญหาใหญ่ครับต้องไปแก้ แก้ได้ครับประสบความสำเร็จด้วยเพราะอาทิตย์คือชื่อเสียงและเกียรติยศครับ เห็นไหม มันก็มีทางไปครับตรงนี้เออ นะครับแล้วก็จะมีดาวพุธมานะครับในวันที่สิบสามสิงหาไปเป็นมรณะครับก็ดูแล้วก็ต้องไปแก้ปัญหาด้วยการเจรจาเอ่ยอะไรเอ่ยทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกล่อลูกชนต้องมีต้องใช้แบบผมว่าเป็นเดือนที่มีศักยภาพเท่าไหร่ต้องใส่เต็มแม็กอะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวนะถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอครับบอกได้เลยนะเหนื่อยหน่อยนะครับเดือนนี้ อืม แล้วนี่ครับความรักครับโอ้คนรักต้องบอกว่าดีสิครับเพราะดาวย้ายไปหมดแล้วครับ ไม่มีดาวอะไรมาทำร้ายเรานอกจากเราทำร้ายตัวเราเองครับเพราะอะไรดาวเสาร์ไปเรียนกับดาวศุกร์ครับตัวเราอารมณ์เปลี่ยนแปลง อ่อนไหว อารมณ์แบบ control ตัวเองไม่ได้นั่นแหละเออไม่นิ่งเนี่ยอืมนั่นแหละเราถึงจะมีปัญหา นะหรือบางครั้งก็ต้องยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แต่ผมดูแล้วเรื่องความรักนี่ค่อนข้างสดใสหรือเป็นเดือนที่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความรักเลยเพราะเจองานเจอตัวเองเข้าไปนี่โอ้โหก็เหนื่อยแล้วนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรยิ่งเป็นเรื่องความรักปรึกษาคนในครอบครัวครับเขาจะให้เป็นที่ปรึกษาที่ดีบ้านคือร่มโพล่มไทรของเรามีปัญหาอะไรก็กลับบ้านได้ครับพ่อแม่ก็ยังรักเราอยู่นะครับตรงนี้แต่ดูแล้วก็ดีขึ้นนะครับดีกว่าเดือนที่แล้วมีทั้งดาวมรณะดาวอริเข้ามาร่วมโอ้นั้นเดือนที่แล้วเหนื่อยนะครับตรงนี้ แล้วเดี๋ยว วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาไปแล้วครับดาวพุธย้ายอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ ไปอยู่ในเรือนสุภะอันนี้ก็จะดีขึ้นนะครับปลายเดือนแล้วนะครับตรงนี้ ทางแก้ไขทำยังไงได้บ้างล่ะในเมื่อเหนื่อยขนาดนี้แน่นอนครับการเงินอย่าใช้อารมณ์ อย่าบ้าไปตามความต้องการความอยากในตัวเรานะครับ แล้วก็ ดาวเสาร์ยังอยู่ในมุมวินาศยังมีเรื่องอึดอัดติดขัดก็เขาเรียกว่าทำใจร่มๆนะครับใช้ธรรมะเข้าข่ม ทุกอย่างมีเขาเรียกว่าโลกธรรมแปดมีขึ้นมีลงนะครับมีบวกมีลบไม่มีทางที่เราจะทุกข์ได้ตลอดไปเราก็ต้องกลับมาดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับในไม่ช้านี้หรือถ้าใครอยากรู้ก่อนก็ไปติดตามคลิปที่ผมทำไปแล้วดาวพฤหัสดาวเสาร์โคจรร่วมกันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมจะบอกเลยว่าจะย้ายอีกทีเมื่อไหร่หรือดาวพฤหัสดาวเสาร์พระองศาจะเกิดอะไรขึ้นก็ไปฟังดูแล้วเดินหน้าเมื่อไหร่ก็ไปฟังได้ช่วงเดือนหน้าก็จะดีขึ้นนะครับตรงนี้ โชคลาภ เลขบ้านเลขรถเลยครับเนี่ยจะเป็นตัวช่วยเราได้ทางแก้ครับ แต่ต้องบอกนะพื้นดวงต้องมีนะครับถ้าพื้นดวงมีอันนี้ทำได้ครับ ก็ต้องปรึกษาผมก็ได้ถ้ายังไม่รู้นะครับตรงนี้อืมแต่ถ้าจะเล่นเนี่ยแนะนำเป็นเลขบ้านเลขรถได้เลยครับจะออกแน่นอนนะครับตรงนี้ อืม นะ เพื่อนก็ระวังหน่อยนะเพราะเพื่อนเป็นวินาศแล้วครับเพราะนั้นจะติดต่อสื่อสารเนี่ยอารมณ์เนี้ยผมว่านะมีมาแน่เลยเพื่อนมาชวนนี่ไงเธอมาเล่นแชร์ตรงนี้สิมาลงทุนการเงินตรงนี้สิเล่นหุ้นนี้สิรับรองถ้าเล่นนะเจ๊งครับบอกได้เลยเดือนนี้เพราะนั้นต้องไม่เล่นนะครับบอกแล้วฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาแก้ได้ก่อนครับตรงนี้ นะครับก็ฝากไว้ด้วย แล้วท่านใดฟังแล้วเป็นอย่างไร ฝากความคิดเห็นคอมเมนต์กันมาได้เลยครับยินดีน้อมรับคำติคำชมได้หมดเลยนะครับตรงนี้ หรืออยากให้ไปในทิศทางไหนภาพสวยไหม บอกได้หนึ่งหกกราฟิกผมทุ่มเทเต็มที่เลยนะครับถูกใจกันหรือเปล่าเอออยากบอกนิดนึงบอกกันได้นะครับตรงนี้ยินดีครับ นะก็ฝากด้วยครับ แล้วต่อมาครับถึงช่วงเวลาข่าวดีแล้วครับ ดูดวงฟรีครับการเงินการงานและความรักครับกติกามีข้อเดียวครับสามารถโทรมาได้ครับโทรไลน์หรือโทรเบอร์ก็ได้ครับมาร่วมในรายการไลฟ์สดครับตอบดวงครับ ถ้าได้ก็บอกเลยว่าโทรได้โทรเบอร์หรือโทรไลน์ได้บอกมาเลยนะครับแล้วก็บอกว่าเดือนปีเกิดที่เป๊ะๆครับนี่ผมจะคัดเลือกเอามาออกรายการนะครับและจากนั้นผมก็จะตอบกลับว่าคนนี้ผู้โชคดีครับ add ไลน์มาได้เลยทีนี้เราก็จะนัดเวลากันนะครับแล้วก็โทรมาตอบดวงกันก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งและแชร์ด้วยครับเพราะนั้นถ้าโทรได้ได้ดูดวงฟรีครับยินดีด้วยครับ แต่ถ้าใครไม่อยากรอนานครับก็ add ไลน์ได้เลยครับที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับแล้วโอนค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับจะดูจัดลึกเลยครับ การเงินการงานสุขภาพความรักครอบครัวโชคลาภนะครับสีมงคลเลขมงคลเบอร์มงคลนะครับ แล้วก็ ลายทรงลายเซ็นได้หมดเลยเช่นเดียวกันหาทางแก้ให้หมดนะครับตรงนี้ เอาความทุกข์ที่มีมาเอาความสุขกลับไปครับแล้วรับออกอีเวนต์ด้วย ก่อนจากกันไปก็ชมคลิปถัดไปที่ต่อเนื่องกันได้เลยและใครยังไม่ได้กดอีกมาถึงตอนนี้ก็กดติดตามสั่นกระดิ่งได้เลยครับเพราะจะทำให้คุณรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาก็แก้ได้ก่อนอย่างที่บอกไปแล้วนะครับเห็นไหมครับดีๆทั้งนั้นเลยครับอย่าลืมครับติดตามครับอาจารย์เกตเทวาโหราเพื่อมวลชน